สวัสดีค่ะ น้ำอ้อยคนเดิมกลับมาแล้วค่ะ ทานวัฒนชีวา ย้อนวัยมาได้ 23 ปีเลยค่ะ มีความสุขมากค่ะ ชื่อน้ำอ้อยค่ะ นามสกุลอเนกค่ะ อายุ 55 แล้วค่ะ ผิวหน้านี่พองขึ้นมาแบบยังเห็นได้ชัด อย่างเส้นผมเนี่ยค่ะ เส้นผมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากผมที่แบบแห้ง แล้วก็จะมีผมขึ้นด้วยนะคะ ผมขึ้นตามไหลๆแบบนี้ค่ะ ก็จะนอนหลับแบบดีมาก นอนหลับดีมาก ตอนแรกที่ยังไม่ทานนี่หงุดหงิดง่ายมาก ฉุนเฉียว ร้อนข้างในอะค่ะ มันร้อนแบบนอนไม่หลับเลยอะ ถ้ามีอาการตื่นขึ้นมาเงี้ยจะนอนไม่หลับเลย มันจะทำให้เราปวดหัว แล้วก็เครียด แต่พอทานแล้วมันคนละเรื่องกันเลยค่ะ ปรับอารมณ์ได้แบบยิ้มแย้มแจ่มใสสดใส คือแบบเปลี่ยนเลยค่ะ เพื่อนร่วมงานทัก ว่าอารมณ์ดีขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ทำงานได้เยอะขึ้น ไอเหนื่อยนี้ไม่เหนื่อยเลย ทำงานเสร็จแล้วไปออกกำลังกายได้อีกค่ะ วิ่งได้แบบเด็กวัยรุ่นก็มาได้เลย วัดกันได้เลยค่ะ <laughs> เพื่อนก็ทัก โอ้ยพี่ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน เลิกงานยังไปออกกำลังกายอีก นี่คือมันความสุขของน้ำอ้อยเลยค่ะ และมันสดชื่นมาก มันมีความสุขแบบดีมาก คุณภาพชีวิตแบบว่ามันดีขึ้นมากๆเลย พอนอนหลับดีอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาก็จะมาทำงานแบบมันผ่องเลยอะ คือไปทำงานแบบล้านลามาก มันอารมณ์ดี ปรับอารมณ์ได้ดีมากเลย และทำงานได้เยอะขึ้น ทำงานเสร็จก็ไปออกกำลังกายแบบมันสดใส หยุดทานไปช่วงหนึ่งก็ 7-8 เดือนนี่แหละกลับมา แทบจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย คือร้อนเพลียมากเลยอยากหลับ แต่พอหลับตาแป๊บเดียวเนี่ยมันมีอาการขึ้นมา มันก็ตื่นแล้วก็เหือก็จะซึม แล้วใจก็สั่นทีเนี้ย ตื่นแล้วก็นอนไม่หลับ เราก็จะมีอาการอ่อนเพลีย ไม่สดชื่นเหมือนตื่นมาฟ้าไม่เคยสว่าง มันจะอึมครึมแบบมันไม่มีความสุขเลย <laughs> กลับมาทานใหม่ค่ะ ประมาณสัปดาห์ที่2ก็จะกลับมาเริ่มแฮปปี้แหละ ก็คือฟ้าเปิดแล้วทีนี้ทำงานแบบว่าทำงานยังมีความสุขมาก คือเราสดชื่น มีความสุขกับการทำงาน คือตอบโจทย์ได้จริงๆ ยิ่งไปปฏิบัติธรรมนี่นั่งสมาธิได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะทำให้เรามีสมาธิดี แล้วเราก็จะนั่งได้นาน แล้วขาเราก็ดีด้วยค่ะ ไม่ปวดค่ะ คือนั่งได้แบบนานแบบนั่งก็ยังงงตัวเองเลยโหนั่งได้นานแบบนิ่งไปเลยอย่างเงี้ยดีมากๆเลยค่ะ ชีวิตมีความสุขจริงๆค่ะ สังคมวัฒนชีวาเนี่ยเหมาะสำหรับผู้สูงวัยโดยตรงเลยค่ะน้ำอ้อยก็จะก้าวเข้าสู่เหมือนกันไม่อยากเป็นภาระให้ลูกหลานสามารถดูแลตัวเองได้ ไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองขับรถเอง อยากไปไหนก็ไปถ้าสมมุติว่าเราป่วยเนี่ยเราจะหาทุกวิถีทางเลยที่เพื่อที่จะทำให้เราหายมันจะเสียเยอะกว่านี้อีกอารมณ์ก็ไม่ได้ด้วยอารมณ์ก็ กลับไปเหมือนเดิมอันนี้ปรับอารมณ์ก็ได้ นอนหลับก็ดีคือชีวิตมีความสุขขึ้นมากมากๆเลยอะค่ะ